สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของปากกานะคะนำมาฝากกันเช่นเคยนะคะตัวนี้ก็เป็นปากกาที่เราทำเลเซอร์ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นตัวอย่างดูว่า แต่ละด้ามนะคะเวลาทำชื่อนะคะเป็นยังไงบ้างแล้วส่วนใหญ่นะคะเขาจะเขียนทั้งชื่อจะเป็นชื่อเฉยๆก็ได้หรือว่าเป็นชื่อนามสกุลย่อชื่อนามสกุลเต็มรวมไปจนถึงทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะคะปากกาแบรนด์นะคะก็มีอยู่หลากหลายแบรนด์นะคะในคลิปนี้นะคะเราจะมีตัวของ Parker Artifact แล้วก็ Pentel นะคะเดี๋ยวเราลองมาชมกันอย่างตัวด้ามตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นตัวรุ่น Limited เป็นตัว Parker Hello Kitty นะคะอันนี้ก็เป็นตัว ลายเส้นของตัว Sanrio นะคะ คอลเลกชันของตัวนี้นะคะเป็น Hello Kitty เนี่ยเขามีอยู่ด้วยกัน2สีเป็นสีออกแนวพาสเทลนะตัวนี้เป็นตัวสีชมพูแล้วก็มีตัวด้ามสีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนชื่อแบรนด์ Parker สามารถที่จะ ใส่ชื่อลงไปได้นะคะก็จะเป็น ชื่อสีออกทองๆแบบนี้ โอเค สวยงาม นะคะตัวนี้เป็นลูกลื่น Hello Kitty นะคะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะตัวนี้เป็นตัว Parker Sonnet 17 นะคะตัว VIP แบบทรงเปิดปลอกแบบนี้เขาเรียกว่า Rollerball นะคะเวลาเปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่หมึกมาจะเป็นหัว Rollerball นะคะ Sonnet 17 Stainless GT นะคะตรงนี้จะเป็นชื่อแบรนด์ Parker Made in France นะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อลงไปได้ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นตัว Parker IM นะคะตัวนี้เป็น Collection IM สีดำอะไหล่สีทองนะคะเป็นตัวลูกลื่นทรงกดกับตัว Rollerball ก็สามารถใส่ชื่อลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นตัวลูกลื่นแล้วก็ตัวเปิดปลอกก็จะเป็นตัว Rollerball นะคะ ก็ลองนำคลิปมาให้ดูนะคะว่าเวลาทำนะคะชื่อลงไปนะคะบนด้ามสีเงินบนด้ามสีดำนะคะจะได้ชื่อแตกต่างกันอย่างไรนะคะอย่างตัวนี้เป็นตัว คอลเลกชันใหม่ของปีนี้นะคะเป็น Parker Vector XL นะคะก็ตรงนี้จะมีชื่อชัดเจนเป็นชื่อแบรนด์ Parker นะคะลักษณะแหนบก็จะเป็นตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะด้านบนจะมีตัวโลโก้ของเขานะคะ ก็สามารถใส่ชื่อลงไปได้ ประมาณนี้ สวยงามนะคะสีดำนะคะตัวนี้ถัดมาเป็นตัวสแตนเลสทั้งด้ามนะคะตัวนี้เป็น Jotter Ball Street Black นะคะก็เป็นตัวด้ามสีดำตัวนี้เป็นตัวสแตนเลส Parker นะคะ Made in France เช่นเดียวกัน แล้วก็เลือกที่จะทำชื่อนะคะ ตรง body ที่เป็นสีดำหรือว่าตรงที่เป็นสีเงินก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวด้ามกด แล้วก็ตามมาอีกด้ามนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Parker Jotter นะคะ ที่เป็นหัว Fountain Pen สวยงามนะคะ ขนาดหัวเป็น M นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหัวคอแรง ตัวนี้เป็น Parker Made in France นะคะ Jotter Stainless GT นะคะ ก็คือด้ามเงินอะไหล่ทองนะคะ ตามมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบรนด์ Artifact สำหรับ Artifact Metallica นะคะ รุ่นนี้เป็น body รุ่นเดียวกันนะคะ สีนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Super Black แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวดำ Rose Gold นะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นกัน อะไหล่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามมาอีกรุ่นนะคะ ก็จะเป็นตัว Pentel Sterling นะคะ ก็ Pentel Sterling นะคะ เขาจะทำออกมาอยู่ค่อนข้างหลายสีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว body สีดำตัดด้วยอะไหล่สีเงิน แล้วก็สี rose gold นะคะ ก็จะประมาณนี้ เวลาทำชื่อนะคะ จะได้ออกสีเงินเงินแบบนี้เลย ก็สวยงาม แล้วก็ฝากกันนะคะ สำหรับตัวอย่างสุดท้ายตัวนี้เป็นตัว name card นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ เวลาเลื่อนบัตรออกมา ก็จะเป็นการเลื่อนบัตรออกมาทางนี้นะคะ ก็ใส่ทั้งเป็นนามบัตรนะคะ หรือว่าพวกบัตรเครดิตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็ทำชื่อออกมาสวยงามนะคะ เผื่อใครอยากจะให้เป็นของขวัญคู่กับปากกา ก็สามารถสั่งทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ